ถ้าต้องพูดถึง MrBeast ภาพที่ทุกคนคุ้นเคยมากที่สุดก็น่าจะเป็นรอยยิ้มของจิมมี่และผองเพื่อน ที่คอยสร้างสีสันให้กับเรา โดยการเล่นเกมทำ challenge สุดเวอร์วังอลังการ ให้พวกเราได้ตื่นเต้นกันอยู่บ่อยๆ หลายคนดูแล้วเนี่ยอาจรู้สึกว่าเพื่อนกลุ่มนี้กลายเป็นเหมือนกับครอบครัวเล็กๆ ที่โตมาด้วยกันในวงการ YouTube ไปแล้ว แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่เอะใจก็คือสมาชิกที่เห็นอยู่ในทุกวันนี้ กลับไม่ใช่ทีมชุดเดียวกันกับเมื่อก่อนและตลอดหลายปีที่ผ่านมา สมาชิกของ MrBeast จำนวนไม่น้อยที่จู่ๆก็หายตัวไปจากช่อง แบบไม่มีคำอธิบาย ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันกับสมาชิกกลุ่มที่ลาจากช่อง MrBeast ไป และตอนนี้ชีวิตของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย คนที่หนึ่ง แมตต์ เทอร์เนอร์ แมตต์ เทอร์เนอร์ เขาเป็นหนึ่งในอดีต editor ของช่อง MrBeast และเคยโผล่หน้าให้พวกเราได้เห็นกันบ้างในวิดีโอบางคลิปของจิมมี่ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยได้กลายเป็นสมาชิกหลักแบบเต็มตัว และสุดท้ายเวลาของเขากับ MrBeast ก็จบลงแบบไม่สวยเลยสักนิด แมตต์ เทอร์เนอร์ ประกาศแยกทางกับทีมในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด โดยใช้คำว่าจากลากันด้วยดี แต่เวลาผ่านไปเพียงไม่นาน เรื่องราวก็เปลี่ยนแบบพลิกกลับ สามร้อยหกสิบ องศา เพราะว่าในเดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า จู่ๆ เขาก็ได้ออกโพสต์แฉจิมมี่บน Twitter เอาไว้หลายโพสต์ด้วยกัน โดยเล่าว่าตลอดช่วงเวลาที่เขาทำงานกับ MrBeast ถือเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายทางจิตใจที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ เขาอ้างว่าตัวเองถูกตะคอก ถูกเหยียด และถูกบูลลี่ว่าเป็นคนไร้ค่าแทบทุกวัน ถูกทำให้รู้สึกเหมือนเป็นตัวตลกทุกครั้งที่ทำพลาดเรื่องงานตัดต่อ ถึงแม้ว่าบางครั้งไอ้คอนเทนต์ที่เขาตัดนั้นก็ไม่ได้ดีแต่ต้นแล้วด้วยซ้ำ แต่ความผิดกลับตกอยู่ที่เขาคนเดียว เขายังอ้างอีกว่าทีมตัดต่อไม่เคยได้รับเครดิตจากผลงานที่ทำเลยแม้แต่นิดเดียว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวิดีโอยอดนิยม มีคนดูหลายสิบล้านคนก็ตาม และถ้าหากว่ามีใครอยากจะลาออก ก็จะถูกกดไม่ให้ประสบความสำเร็จต่อในวงการนี้ หลังจากที่แมตต์ เทอร์เนอร์ออกเปิดโปงประสบการณ์เลวร้ายที่เขาเคยทำงานร่วมกับทีมของ MrBeast เรื่องราวเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ทันที ผู้คนจำนวนมากเริ่มเรียกร้องคำชี้แจงจาก MrBeast โดยตรง เพราะข้อกล่าวหาที่แมตต์พูดถึงนั้นมันค่อนข้างจะรุนแรงและกระทบต่อภาพลักษณ์ของช่องอย่างหนัก ท้ายที่สุด MrBeast ก็ออกมาเคลื่อนไหว โดยมีรายงานว่าเขาได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับยูทูบเบอร์ข่าวสายดราม่าอย่างทีมสตาร์ ซึ่งเขาอธิบายว่าตอนที่แมตต์ลาออกจากทีมเขาไม่ได้จากไปตัวเปล่า แต่รับเงินชดเชยถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ และเขาเองเนี่ยก็ช่วยหางานใหม่ให้อีกด้วย ถือเป็นการส่งต่ออย่างเป็นมิตร ไม่ได้มีความขัดแย้งรุนแรงเหมือนอีกฝ่ายเล่าไว้เลยสักนิด นอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนก็ได้ย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าของแมท ซึ่งเคยพูดไว้ชัดเจนว่าช่วงทำงานกับ MrBeast เป็นช่วงเวลาที่สนุกและน่าตื่นเต้นมากๆ ทุกวันเขารู้สึกมีความสุข และยังยอมรับว่าเหตุผลที่เขาลาออกเพราะเขามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นในอนาคต ขณะที่ MrBeast ต้องการคนที่พร้อมจะอยู่ในระยะยาว ไม่ใช่เพราะว่าปัญหาใดๆกับเขาโดยตรง แมทยังเคยเล่าอีกว่า ระหว่างที่เขาทำงานอยู่ในนอร์ทแคโรไลนา MrBeast ยังเป็นคนที่คอยจ่ายค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ให้เขาทุกเดือน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่พักหนึ่ง แน่นอนว่าคลิปทั้งหมดนั้นถ้าไม่ถูกแมทลบออกไปแล้วก็ถูกตั้งเป็น private ไปหมด พอประเด็นทุกอย่างมันเริ่มบานปลายมากขึ้น บัญชี Twitter หลักของแมทก็เหมือนว่าจะถูกแฮ็กทำให้เขาต้องใช้บัญชีสำรองในการออกมาตอบโต้คำวิจารณ์จากชาวเน็ต และเล่าถึงเจตนาแท้จริงของตัวเองว่า เขาเพียงแค่อยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้น ไม่ได้ต้องการจะโจมตีใคร หลังจากเจอกระแสตีกลับแมทก็ค่อยลบโพสต์ทั้งหมด และหายตัวไปจากโซเชียลแบบเงียบๆ ก่อนจะโผล่มาอีกครั้งแบบไม่ทันได้ตั้งตัวในรายการเรียลิตี้ชื่อดังอย่าง Big Brother ซีซั่น ยี่สิบสี่ ที่เขาสร้างปรากฏการณ์โดยการเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ และเกือบคว้าเงินรางวัลหลักล้านมาครองได้สำเร็จ คนที่สอง สนีโค สนีโคชื่อที่แฟน MrBeast ยุค โอ จี น่าจำเขาได้จากวิดีโอขับรถเลโก้ในคลิปยุคแรกๆของช่อง MrBeast ซึ่งในตอนแรกเขาดูเหมือนเป็นตัวประกอบธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เมื่อมีคนเริ่มรู้จัก เขาก็ได้กลายเป็นคนที่มีสไตล์เฉพาะตัวทั้งในเรื่องของความคิด และการตัดต่อวิดีโอที่จัดจ้าน และมีจังหวะโดดเด่นต่างจากยูทูบเบอร์สมัยนั้น นอกเหนือจากคลิปของ MrBeast แล้ว เขายังทำช่องของตัวเองที่เน้นไปที่การทำคอนเทนต์แนวพูดคุยเรื่องชีวิต ความรู้สึก ความไม่มั่นใจในตัวเอง และการเติบโตที่ทำให้เขาเป็นเหมือนกับ brother ของวัยรุ่นชายจำนวนมากบนโลกออนไลน์ความจริงใจและความเป็นธรรมชาติของเขา ส่งผลทำให้ช่องของสนีโคเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และเมื่อเขามีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นสนีโคก็รู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังถูกคนอื่นมองว่าเป็นแค่เด็กจากช่องของ MrBeast คนหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ครีเอเตอร์ที่มีตัวตนอยู่จริงๆ เขาจึงเลือกเดินออกมาเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง และเริ่มสร้างคอนเทนต์ที่ตัวเองถนัดเพิ่มขึ้น แน่นอนว่ามันก็ได้ผล เขาได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ และทุกอย่างก็ดูเหมือนจะไปได้สวยจนกระทั่งเขาเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย จากคนที่จริงจังและอบอุ่น เขากลายเป็นคนที่มีมุมมองแบบสุดโต่งมากขึ้น ใช้คำพูดที่รุนแรง และมีการออกมานั่งวิจารณ์สังคมในเชิงก้าวร้าว เขาเริ่มโพสต์วิดีโอที่พูดถึงทฤษฎีสมคบคิด และแสดงความคิดเห็นในเชิงดูถูกผู้หญิงอยู่บ่อยๆ นอกจากนี้เขายังถูกแบนช่อง YouTube ไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เพราะโพสต์ข้อมูลผิดเกี่ยวกับโรคโควิด รวมไปถึงการพูดถึงเหตุการณ์จราจรที่รัฐสภาสหรัฐว่าเป็นเรื่องที่จัดฉาก จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบสี่ Twitch ตัดสินใจแบนเขาแบบถาวร โดยให้สาเหตุว่าเขามีพฤติกรรมเข้าข่ายการสร้างความเกลียดชังอย่างรุนแรง เนื่องจากคอนเทนต์ของเขามักจะไปเน้นการเหยียดเชื้อชาติ การพูดโจมตีศาสนาอย่างรุนแรง และอาจเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่เข้าข่ายส่งเสริมกลุ่มที่มีเจตนาร้ายต่อสังคม การถูกแบนถาวรนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสนีโคที่ทำให้เขาสูญเสียพื้นที่แสดงออกหลักไปอีกหนึ่งช่องทาง หลังจากก่อนหน้านี้เขาก็ถูกแบนจากแพลตฟอร์มอื่นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Kick หรือว่า YouTube นี่จึงทำให้เขาย้ายไปอยู่แพลตฟอร์มทางเลือกอิสระ อย่าง Rumble แล้วก็ Twitter แทน แต่สิ่งที่ปิดตำนานสนีโคแบบจริงๆเลยก็คือการปะทะกันระหว่างเขากับยูทูบเบอร์ชื่อดัง อย่าง Moist Critical หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของว่าชาลี ครีเอเตอร์สายวิจารณ์ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่ง ซึ่งความไม่ลงรอยกันระหว่างทั้งสองคนก็เกิดขึ้น จากการที่สนีโคขึ้นไลฟ์บน Rumble เพื่อโจมตีชาลีอย่างรุนแรง นี่จึงทำให้ชาลีออกมาตอบโต้กลับอย่างดุเดือด จากนั้นไม่นานสนีโคก็จุดประเด็นขึ้นอีกครั้งบน Twitter โดยโพสต์ภาพหมู่รวมของครีเอเตอร์หลายคนที่เขาว่าเป็นต้นเหตุให้เขาถูกแบน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Moist Critical ชาลีเองก็มาตอบกลับด้วยความดุเดือดและยกประเด็นสำคัญมากมาย เพื่อนำมาวิจารณ์อีกฝ่ายโดยตรง ยกตัวอย่างเช่น การที่สนีโคเคยสนับสนุนเนื้อหาล่อแหลมจากภาพยนตร์ที่ถูกวิจารณ์ว่าเข้าข่ายละเมิดเยาวชน และอื่นอีกมากมาย ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากชาวเน็ต แน่นอนว่าสนีโคเองก็ไม่ได้อยู่เฉย เขาระเบิดอารมณ์ออกมาเต็มที่ในสตรีมของตัวเอง ถึงขั้นหยิบอาวุธออกมาขู่ชูต่อหน้ากล้อง และพูดจาในเชิงคุกคามเขาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับชูอาวุธขู่อีกต่างหาก ส่วนชาลีก็เหน็บกลับในคลิปของตัวเองว่าสนีโคดูไม่มีความรู้แม้แต่เรื่องที่เขาพยายามข่มคนอื่นเลยแม้แต่นิดเดียว ก่อนที่คลิปนี้จะกลายเป็นไวรัล มีคนดูถึง สิบหก ล้านวิว และเป็นหนึ่งในคลิปไวรัลระดับตำนานเลยก็ว่าได้ สถานการณ์เนี่ยมันก็ยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ เมื่อยูทูบเบอร์รายอื่นๆต่างก็พากันออกมาซัดสนีโคกันอย่างต่อเนื่อง จนเขากลายเป็นเป้าหมายของคอมมูไปเลย ซึ่งทุกๆวันนี้เนี่ยสนีโคก็มีพื้นที่ของตัวเองอยู่บ้าง บน Twitter และก็ Rumble แต่ยอดผู้ชมของเขาเนี่ยก็เหลือเพียงแค่หลักหมื่น ซึ่งแตกต่างจากตัวเขาในยุคทองแบบไม่เห็นฝุ่น เขาอาจจะยังไม่หายไปจากโลกอินเทอร์เน็ต แต่ก็ยากที่จะปฏิเสธว่าเขาได้เผาทางในของตัวเองจนราบไปแล้วนั่นเอง คนที่สาม dog pack สี่ศูนย์สี่ dog pack สี่ศูนย์สี่ หรืออีกชื่อก็คือ Dawson French เขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เคยทำงานกับทีมของ MrBeast ในช่วงสั้นๆ ประมาณ สาม อาทิตย์เท่านั้นภายในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่หลังจากที่แยกทางกับทีมแล้ว เขาก็กลายเป็นคนที่พยายามเปิดโปงและแฉเรื่องราวต่างๆของ MrBeast ด้วยการปล่อยวิดีโอออกมาถึง สาม ตอนรวด เพื่อแฉเจ้าตัวอย่างจัดหนักจัดเต็ม เขาเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่อ้างว่าเกิดขึ้นอยู่ในเบื้องหลังของช่อง บรรยายถึงพฤติกรรม การทำงาน และสิ่งที่เขามองว่าเป็นปัญหาภายในทีม แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นการพูดปากเปล่า มีเพียงหลักฐานเล็กๆน้อยๆ เพื่อกำกับในสิ่งที่เขาพูดเท่านั้น แต่เอฟเฟกต์ที่ตามมาก็ยังส่งผลให้ชื่อเสียงของ MrBeast ตกอยู่ในพายุของดราม่านานเกือบครึ่งปีด้วยกัน หลังจากนั้นไม่นาน ข้อมูลของเขาก็โดนหักล้าง โดยช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Socky Serial ซึ่งได้มีการเอาหลักฐานมาโต้ตอบ ในแต่ละข้อกล่าวหาของ Dogpack อย่างละเอียดยิบ และจุดที่ทำให้ภาพลักษณ์ของ Dogpack พังยับเยินเลยก็คือ คลิปเสียงที่หลุดออกมาในคลิปโต้แย้งของ Socky ซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างเขากับทีมงานของ MrBeast ที่ได้เห็นชัดเจนว่าเขากำลังอ้อนวอนขอร้องไม่ให้ตัวเองถูกไล่ออก พร้อมกับพูดชัดว่าอยากทำงานกับ MrBeast ต่อ และพยายามโน้มน้าวให้อีกฝ่ายให้โอกาส ผิดกับท่าทีของเขาในตอนนี้ที่กำลังแฉเจ้านายเก่าของตัวเองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้เขายังอ้างว่าตัวเองถูกกระทำด้วยเหตุผลไม่เป็นธรรม แต่กลับไม่มีหลักฐานใดๆรองรับข้อกล่าวหาเหล่านี้เลย เหตุการณ์เริ่มย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆ เมื่อมีข่าวลือว่าเขาอาจเจอผลกระทบทางกฎหมาย เพราะคลิปที่เขาปล่อยออกมาส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและรายได้ของ MrBeast ถึงขั้นทำให้สปอนเซอร์บางเจ้าถอนตัว และสร้างความเสียหายเป็นมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ Dogpack จึงค่อยๆหายไปจากโลกออนไลน์แบบเงียบเขาลบวิดีโอตอนที่ สาม ออกไปพร้อมกับทิ้ง account ของตัวเองจนร้าง และผู้ติดตามก็ลดลงอย่างรวดเร็ว เขาทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองไม่โดนฟ้อง จนหลายคนก็เรียกเขาว่าไอ้คนขี้ขลาดที่สุดบนอินเทอร์เน็ต เพราะสร้างเรื่องขึ้นมาเองแท้ๆ แต่สุดท้ายก็หนีหายไปไม่ได้รับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำ และจนถึงตอนนี้ dog pack สี่ศูนย์สี่ ก็ยังคงหายไปจากสื่อสังคมออนไลน์ และไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆมาระยะหนึ่งแล้ว คนที่ สี่ เจคเวดเดล เจคเวดเดลเป็นหนึ่งในสมาชิกที่เคยอยู่ทั้งเบื้องหลัง และก็เบื้องหน้าของ MrBeast ปรากฏตัวครั้งแรกในคลิป challenge ยืนนิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ MrBeast เพื่อแข่งกับคนอื่น ซึ่งเป็นไอเดียที่ฟังดูง่าย แต่ก็โหดกว่าที่คิด แต่หลังจากนั้นเจคก็ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงภายในคลิปอีกต่อไป เขายังได้มีส่วนร่วมในการเขียนบทกำกับคลิปในบางส่วน และยังได้มีโอกาสช่วยออกไอเดียต่างๆให้กับโปรเจกต์ใหญ่ของช่อง จนกลายเป็นหนึ่งในแกนหลักของทีม ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีจนกระทั่งเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ เจคอัพโหลดคลิปที่มีชื่อว่า Why I Left Mister Beast ซึ่งในตอนนั้นเขาอธิบายว่าอยากออกไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก อย่างการเป็นนักแสดงตลก และต้องการสร้างแบรนด์ของตัวเอง โดยยืนยันชัดเจนว่าเขาและจิมมี่ก็จากกันด้วยดี ไม่ได้มีดราม่า ไม่มีความขัดแย้ง ดูเหมือนเป็นการแยกทางที่ดี และผู้ชมจำนวนมาก ก็ให้กำลังใจเขาในการเดินตามความฝัน อวยพรให้เขาประสบความสำเร็จ แต่แล้วเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ความสงบทั้งหมดก็ถูกทำลาย เมื่อเจคกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับคลิปที่ระเบิดลงมาใจกลางสี่แยก ว่าเหตุผลที่เขาออกจาก MrBeast มันไม่ใช่เพราะว่าความฝันอะไรพวกนั้น แต่เป็นเพราะว่าเขานั้นไม่สามารถทนอยู่กับสภาพแวดล้อมที่กดดันและโหดร้ายแบบนั้นได้ เขาเล่าว่าถูกผลักภาระ ถูกบีบให้ต้องทุ่มสุดตัวในการถ่ายทำทั้งเหนื่อยและล้าและอันตราย แต่พอหมดประโยชน์ก็ถูกเมินเฉยไป ไม่เพียงแค่นั้น ในวันเดียวกันเขายังไปร่วมคลิปกับ dog pack สี่ศูนย์สี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานที่กำลังโจมตี MrBeast อย่างหนักในช่วงนั้น โดยเจคพูดตรงๆว่าเขาเกลียดจิมมี่และไม่มีอะไรจะต้องเก็บไว้ ซึ่งเป็นภาพที่ตรงกันข้ามกับตอนที่เขาออกจากทีมเมื่อ สี่ ปีก่อน ทำให้หลายคนสงสัยว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่การร่วมมือกันโจมตีเพื่อสร้างกระแสกันแน่ ความพีคยิ่งกว่านั้นก็คือไม่กี่วันหลังจากนั้น จิมมี่หรือว่า MrBeast ก็ได้มีการส่งเงินไปจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์ให้กับเจค โดยอ้างว่าอยากช่วยเหลือเพื่อนเก่า แสดงให้เห็นว่าเขายังแคร์อีกฝ่ายอยู่ แต่แทนที่เจคนั้นจะนิ่งเงียบ และรับมันไปด้วยความหวังดี เขากลับใช้เวทีนี้เปิดฉากดราม่าอีกหนึ่งชุด ทั้งแซะด่าทีมงานเดิม และแสดงท่าทีดูถูกผู้ชมอย่างชัดเจน จากตรงส่วนนี้เองผู้คนก็เริ่มมองว่าเขาไม่ได้อยากเปิดเผยความจริงอะไรหรอก แต่แค่ต้องการความสนใจก็เท่านั้น ปัจจุบันเจคยังคงทำช่อง YouTube ที่เน้นไปที่คอนเทนต์แนว Stand Up Comedy และมีลงคอนเทนต์พูดถึงประเด็นต่างๆ อยู่บ้างแบบประปราย ถึงแม้ว่าเขาจะมียอดผู้ติดตามมากกว่าแสนคนบน YouTube ก็จริง แต่คลิปส่วนใหญ่ของเขากลับมียอดผู้ชมหลักพันเท่านั้น และคงต้องบอกว่าความฝันในทางตลกของมืออาชีพ ที่เขาอยากจะไต่เต้า มันก็อาจจะยังอีกยาวไกลก็ได้ คนที่ ห้า เอวาคริสไทสัน ถ้าคนที่ติดตาม MrBeast จริงๆ เชื่อว่านี่คือชื่อที่ไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะว่าคริสคือหนึ่งในเพื่อนสนิทของ MrBeast มาตั้งแต่สมัยที่เขายังเรียนมัธยมอยู่ และยังเป็นเพื่อนร่วมทางกับเขามาโดยตลอด คอยช่วยคิดวิดีโอ วางแผนไอเดีย และอยู่ในทุกโมเมนต์สำคัญของช่อง แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีการเปิดเผยข้อความส่วนตัวระหว่างคริสกับเยาวชนวัย สิบสาม ปี ซึ่งเต็มไปด้วยมุกล้อเล่น ซึ่งเต็มไปด้วยมุกล้อเล่นที่หลายคนมองว่าไม่เหมาะสม และพอเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปจนกลายเป็นประเด็นดราม่าระดับมหากาพย์ขึ้นมา นั่นจึงทำให้จิมมี่ตัดสินใจถอดคริสออกจากรายการ ถึงแม้จะมีการชี้แจงว่าไม่มีการกระทำอะไรที่มันเกินเลยไปมากกว่านั้นก็จริง และเป็นแค่ข้อความไม่เหมาะสม แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะกอบกู้ชื่อเสียงของเขากลับมาได้ คริสก็เริ่มหายตัวไปจากสื่อทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบน Twitter Instagram หรือว่า YouTube ไม่มีโพสต์ใหม่ ไม่มีอัปเดต ไม่มีคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมเลย นอกจากโพสต์สุดท้ายบน Instagram เมื่อวันที่ หก กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวก็ยังมีการจำกัดคอมเมนต์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อย ระหว่างที่เขาเงียบหายไปจากอินเทอร์เน็ต ก็มีช่อง YouTube บางแห่งที่ดูคล้ายจะเกี่ยวข้องกับเขา แต่ก็ไม่มีใครยืนยันได้ว่ามันเป็นคริสจริงๆหรือเปล่า บางช่องใช้ชื่อว่า Chris Wall ซึ่งก็มีทั้งวิดีโอ gameplay ใหม่ๆ อย่างเกม Elden Ring รวมไปถึงคลิปของคริสที่เหมือนจะเป็น footage ส่วนตัว หรือแม้แต่คลิปถามตอบแบบ Exclusive ที่ต้องจ่ายค่าสมัครรายเดือนอีกต่างหาก ซึ่งทำให้ชาวเน็ตเริ่มสงสัยว่านี่อาจจะเป็นแค่คนอื่นที่ใช้ชื่อของคริสเพื่อมาหาผลประโยชน์ก็เป็นได้ และจนถึงทุกวันนี้คริสก็ยังไม่กลับมาแสดงตัวในที่สาธารณะ และไม่มีใครรู้เลยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ หรือจะกลับมาสู่วงการยูทูบเบอร์อีกครั้งเมื่อไหร่ และถ้ากลับมาเขาจะเป็นแบบคนเดิมหรือเปล่า คำถามก็ยังคงค้างคาใจใครหลายคน และยังคงตั้งตารอกันต่อไปว่า เรื่องราวของคริสเนี่ยมันจะไปจบลงที่จุดไหน คนที่ หก เจค เดอะไวกิ้ง หรืออีกชื่อก็คือเจคแฟรงคลิน หนึ่งในอดีตทีมงานที่จากกันไปด้วยดี แต่ภายหลังกลับมีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ ให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกกันไม่หยุดหย่อน โดยเจคเริ่มเข้ามาอยู่ในทีม MrBeast ตั้งแต่ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งการมีอยู่ของเจคนั้นก็สร้างสีสันให้กับทีมของ MrBeast ได้เป็นอย่างดี โดยนิสัยใจคอและโมเมนต์บ้าพลังมากมาย ที่พร้อมจะลุยทุกๆ challenge ที่ MrBeast เป็นคนทำขึ้น ทำให้เจคกลายเป็นที่รู้จัก และมีคนมากมายที่ชื่นชอบเขาเยอะ และเขาก็ได้มีโอกาสโผล่อยู่ในคลิปของ MrBeast อีกหลายสิบคลิปด้วยกัน เรียกได้ว่าเติบโตเข้ากับช่องเลยล่ะครับ สุดท้ายเจคก็ตัดสินใจลาออกจากทีมโดยให้เหตุผลเอาไว้ว่าเขาอยากเป็นเจ้านายของตัวเอง อยากออกเดินทาง อยากทำวิดีโอแนวของตัวเองบ้าง ไม่ได้อยากเป็นแค่ตัวประกอบในคลิป แบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้ นั่นจึงทำให้เขาตัดสินใจลาออก ซึ่งเจคก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆเป็นอย่างมาก หลายคนมองว่าเจคออกมาจากทีมได้อย่างเรียบร้อย และมีเกียรติ นั่นจึงทำให้เขายังคงได้รับความนิยม และกลายเป็นยูทูบเบอร์สายผจญภัย ที่มีผู้ติดตามเกือบ สอง ล้าน อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดกระแสดราม่าระลอกใหม่ของ MrBeast เกี่ยวกับประเด็นต่างๆ จู่ๆเจคก็ได้ออกมาแสดงความเห็นในเชิงลบต่อเจ้านายเก่าของตัวเองมากขึ้น โดยพยายามชี้ว่า MrBeast นั้นอาจรู้เห็นบางอย่างที่ไม่เหมาะสมภายในทีม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนหันมาให้ความสนใจในมุมมองของเขา แต่เรื่องมันก็กลับพลิกกลับเมื่อคลิปจาก Dogpack ที่มีการเปิดเผยถึงคลิปบุคคลที่ใช้ชื่อเล่นว่าเดเลแวร์ซึ่งเคยอยู่ในวิดีโอของ MrBeast โดยสวมหน้ากากและมีบทบาทอยู่เบื้องหลังของช่อง แท้จริงแล้วเขาก็คือพี่เขยของเจคและเคยติดคดีความเกี่ยวกับเยาวชนมาแล้วอีกด้วย โดยเรื่องก็ไม่จบแค่นั้น เพราะว่าเจคยังคงถูกขุดเพิ่มเติมอีกว่าเขาเคยพูดถึงเดลแวร์มาก่อนในปี สองพันสิบแปด และไม่ได้เพิ่งรู้ความจริงเกี่ยวกับคดีความในส่วนนี้ แต่รู้เห็นเป็นใจมาโดยตลอด แถมยังเคยจ้างเขาผู้จัดการส่วนตัวอีกด้วย และถึงแม้ว่าเขาจะยอมรับว่าข้อกล่าวหาเป็นความจริงก็ตาม แต่เขากลับเลือกที่จะปกป้องพี่เขยของตัวเองต่อหน้าสาธารณะ พร้อมกับบอกว่าเขาเป็นคนดี เป็นพ่อที่ดี และสมควรได้รับการให้อภัย ปัญหาก็คือเจเป็นหนึ่งในคนที่วิจารณ์คริสไทสันอย่างรุนแรง เกี่ยวกับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเยาวชน แต่เขากลับเลือกนิ่งเฉย และปกป้องผู้ที่มีประวัติอาชญากรรมจริงๆ อย่างพี่เขยของตัวเอง นั่นทำให้ชาวเน็ตจำนวนมาก ตั้งคำถามถึงความจริงใจ ความเป็นกลาง ความเหมาะสมของเขาในการออกมาวิจารณ์ผู้อื่น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของอดีตสมาชิกทีม MrBeast ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในทีมเดียวกันมาก่อน พวกเขาล้วนแล้วแต่เคยหัวเราะ เคยลุยความฝันไปด้วยกัน แต่สุดท้ายเส้นทางชีวิตของแต่ละคนก็ทำให้บางคนเลือกเดินจากไป และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ